ครับผมเรามาดูการเปลี่ยนช่องนะครับ เราสามารถกดได้จากปุ่ม เมนูข้างหน้านะครับผม หรือว่า เอาทำการเลือกเมนูนะครับ กดที่ ปุ่มเมนูนะครับ มันก็จะโชว์เมนูขึ้นให้นะครับ เลื่อนซ้ายนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ